คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยทางมอเตอร์เวย์ของที่จะมุ่งหน้าไปทางภาคอีสานที่นครราชสีมาเปิดเป็นวันแรก
ใช่ครับ
แล้วให้ประชาชนได้ใช้ฟรีกันด้วยนะคะก็เลยทำให้การเดินทางออกภาคอีสานเนี่ยถือว่าค่อนข้างไปได้อย่างเรื่อยๆไม่มีการติดขัดแต่ว่าเปิดใช้งานวันแรกปุ๊บอุบัติเหตุมาปั๊บเลยนะคะเจ็บ
เป็นเปิดชั่วคราวนะฮะเปิดชั่วคราวคือเส้นนี้เป็นเส้นมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช
ใช่ค่ะ
ระยะทางเนี่ยยาวแต่ว่าเขาเปิดช่วงโคราชสีคิ้ว
ค่ะ
นายกบอกให้เปิดชั่วคราวช่วงสงกรานต์หน่อย
จะได้ระบายรถ
ระบายรถแต่เปิดเป็นลักษณะ2ช่วง9ไปถึงนู่นนะฮะ19เมษายน
ค่ะ
แต่ช่วง9เมษาไปถึง14เมษาเนี่ย13เมษาเนี่ย ให้ออกจากกรุงเทพไปอย่างเดียว ให้ออกอย่างเดียว แล้ว 14 เมษาถึง19เมษาให้เข้ามาอย่างเดียวเพื่อระบายรถที่จะเข้ามาจากอีสานจะเข้ามากรุงเทพ
ไม่มีขาเข้า ค่ะ
วันนี้เปิดวันแรก
ก็ทดลองเหมือนกับเป็นการเปิดชั่วคราววันแรกให้ใช้ฟรีก็อย่างที่บอกว่ามีอุบัติเหตุทันทีเลยนะคะเป็นรถชนกับแบรีเออร์เจ็บกันไป4รายค่ะเมื่อเช้าเลยนะคะรถยนต์เนี่ยก็ใช้บริการกันต่อเนื่องแหละที่เส้นนี้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปนะคะจุดขึ้นมอเตอร์เวย์เนี่ยอยู่ที่หน้าศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรีที่กิโลเมตร65 ที่บ้านหนองไผ่ตำบลหนองสาหร่ายคันนี้คือคันที่ชนค่ะ
ครับ อันนี้ที่ชนบารีเออร์ ครับ
คือเป็นกระบะนะคะไปพุ่งชนกับแบรีเออร์ค่ะ ระยะทางของมอเตอร์เวย์เนี่ย36 กิโลเมตรนะคะรถก็ไม่ได้มีเยอะมากซึ่งก็มีการตั้งป้ายด้วยนะว่าให้ใช้ความเร็วไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะอันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo สีดำค่ะชนแบรีเออร์กั้นทางเลี้ยวบนมอเตอร์เวย์ขาเข้าอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมามีคนเจ็บทั้งหมด4รายด้วยกันนะคะสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่า เมื่อเช้ามีหมอกลงค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีคนขับก็น่าจะไม่ชินทางด้วยเพราะว่าทุกคนก็คงเพิ่งจะได้วิ่งเป็นครั้งแรกอะค่ะก็เลยพุ่งชนกับแบรีเออร์เข้าไปนะคะรถก็พลิกคว่ำมีกู้ภัยสว่างเมตตานครราชสีมานำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแล้วอาการทุกคนปลอดภัยดีนะคะ ตำรวจทางหลวงนครราชสีมาชี้แจงบอกว่าอุบัติเหตุตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่จุดถนนมอเตอร์เวย์ช่วงปากช่องสีคิ้วที่เปิดให้ใช้ฟรีแต่ว่ามันเป็นกรณีที่ประชาชนลักลอบใช้ถนนมอเตอร์เวย์ที่ยังไม่ได้เปิดตรงบริเวณอำเภอขามทะเลสอค่ะมันมี barrier กั้นอยู่ไงรถก็เลยวิ่งเข้าไปชนเต็มๆเลยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดเขาเปิดแค่บางเส้นทาง
แอบเข้าไปวิ่ง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ใครที่จะใช้บริการเส้นมอเตอร์เวย์เพื่อที่จะเดินทางออกจากกรุงเทพกลับภูมิลำเนาในช่วงสงกรานต์เนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงก็ยังใช้ได้ตามปกตินะคะไม่ได้มี
ครับ
อุบัติเหตุตรงจุดนั้นเท่าไหร่ก็เป็นระยะที่อยู่ห่างจากจุดเกิดอุบัติเหตุประมาณ 30-40 กิโลเมตรค่ะวันนี้เห็นบอกว่าถนนมิตรภาพเนี่ยการจราจรเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะแล้วตำรวจทางหลวงก็มีการเตรียมเปิดช่องทางพิเศษแล้วด้วยถ้าเกิดว่าการจราจรติดขัดค่ะ